ยินดีต้อนรับสู่ไทยอัปเดตนาว เสียงไซเรนซ้อมเตือนภัยดังสะท้อนทั่วท้องฟ้าแคริบเบียน คลื่นสะเทือนแผ่ลึกไปถึงตรอกซอกซอยของการากัส พลเรือนถูกจัดแถวเหมือนกองกำลังฉุกเฉิน ราวกับว่าทั้งเมืองกำลังรอสัญญาณแรกของสงครามที่ใกล้ปะทุ แต่เงาที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือข่าวการลงจอดอย่างลับๆของเครื่องบินลำเลียงรัสเซีย ซึ่งบรรทุกสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอย่างเปิดเผย ในทะเล เรือรบสหรัฐเปิดฉากยิงกระสุนซ้อมรบ เบื้องหลังฉากข่าวกรองมีเสียงกระซิบว่า CIA ได้เริ่มปฏิบัติการลับแล้ว เกิดคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ การเผชิญหน้าครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาเพียงชั่วค่ำคืนจริงหรือ เมื่อรัฐบาลทรัมป์มอบอำนาจเต็มแก่ CIA เส้นทางการยกระดับความขัดแย้งก็ถูกเปิดออก รายงานระบุว่าเอกสารลับของประธานาธิบดี ให้ฐานทางกฎหมายสำหรับปฏิบัติการสังหารในเขตเวเนซุเอลาและแคริบเบียน ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทั้งแบบลับและแบบเปิดเผยทางทหาร สถานการณ์เริ่มเคลื่อนไปสู่ความไม่มั่นคง ในวอชิงตันเสียงการเมืองยิ่งเติมเชื้อไฟ วุฒิสมาชิกลินซีย์ เกรแฮมประกาศชัดว่า ยุคของมาดูโรจบแล้ว วุฒิสมาชิกริก สกอตกดดันยิ่งกว่าเดิม แนะให้มาดูโรหาที่ลี้ภัยในรัสเซียหรือจีนหากต้องการความปลอดภัย ถ้อยแถลงเหล่านี้สะท้อนว่า การสนับสนุนแนวทางแข็งกร้าวกำลังขยายตัวในสภาคองเกรส มีรายงานการส่งกำลังทหารราว 10,000 นาย เรือรบและเรือดำน้ำเข้าสู่ทะเลแคริบเบียน รวมถึงเหตุการณ์เรือล่มที่น่าสงสัย ทั้งหมดเปิดเผยให้เห็นระดับการเตรียมพร้อมทางทหารที่จริงจังขึ้นเรื่อยๆ เจมส์ สตอรี่ อดีตทูตสหรัฐประจำเวเนซุเอลา ให้มุมมองต่างออกไป เขาระบุว่าความขัดแย้งนี้แท้จริงเกี่ยวกับการแย่งชิงน้ำมันและทรัพยากรแร่ ทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้เวเนซุเอลากลายเป็นหมากในเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับสูง ไม่ใช่เรื่องยาเสพติดหรือประชาธิปไตยดังที่ถูกเล่า หากอำนาจที่มอบให้นั้นถูกใช้จริง ผลลัพธ์ย่อมชัดเจน ปฏิบัติการลับจะเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง ความเสี่ยงปะทะโดยตรงระหว่างสหรัฐรัสเซียในเวเนซุเอลาจะพุ่งสูง และชาวเวเนซุเอลาอาจเผชิญความเสียหายระยะยาว โลกกำลังจับตาว่าการตัดสินใจครั้งหนึ่งในห้องปิดของวอชิงตัน สามารถจุดชนวนความโกลาหลระดับภูมิภาค และคลื่นผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลได้เพียงชั่วค่ำคืน ไฟเขียวจากวอชิงตัน ต่อปฏิบัติการเปลี่ยนระบอบ กลายเป็นชนวนที่เปิดกล่องแพนโดรา พาเวเนซุเอลาก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาอันเปราะบางที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของประเทศ ความตึงเครียดกับสหรัฐไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน ทั้งหมดเริ่มจากคลื่นปฏิบัติการจิตวิทยาขนาดใหญ่ที่ถาโถมสู่สื่อสากล เรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นในสื่อกระแสหลักตะวันตก เช่น New York Times CNN Reuters ซึ่งอ้างว่านิโคลัส มาดูโรเตรียมยกน้ำมันเวเนซุเอลาให้สหรัฐ และตัดสัมพันธ์กับรัสเซียและอิหร่าน แหล่งข่าวนิรนามที่เชื่อมโยงกับ CIA ถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงสร้างภาพว่ารัฐบาลมาดูโรอ่อนแอและกำลังล้มลงในไม่ช้า ท่ามกลางหมอกข้อมูลสับสน วอชิงตันเริ่มขยับทรัพย์สินทางทหารเข้าสู่แคริบเบียน ฝูงบิน F-35B ปรากฏในเปอร์โตริโก เครื่องบินทิ้งระเบิดถูกพบว่าปิดทรานสปอนเดอร์ก่อนบินเข้าใกล้เวเนซุเอลา เรือพิฆาต USS Gravely และเรือรบอีกหลายลำ ทอดสมอในพอร์ตปอร์ตสเปน ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งเวเนซุเอลาเพียงระยะสั้น ในเวลาอันรวดเร็ว แถบแคริบเบียนกลายเป็นจุดร้อน เต็มไปด้วยเรือรบ เครื่องบินรบ และเรือดำน้ำที่อยู่ในระดับเตรียมพร้อมสูงสุด ไม่เพียงด้านทหาร อาวุธทางเศรษฐกิจก็ถูกนำมาใช้ ทองคำเวเนซุเอลากว่า 1.8 พันล้านดอลลาร์ ถูกธนาคารกลางอังกฤษอายัดไว้ภายใต้ข้ออ้างการยอมรับรัฐบาลเฉพาะกาลของฮวนไกดอ ผู้ที่ไม่เคยชนะการเลือกตั้ง แต่ได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากวอชิงตัน นี่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์บีบให้เศรษฐกิจเวเนซุเอลาถึงจุดล่มสลาย โดยอ้างสงครามกับแก๊งค้ายา รัฐบาลทรัมป์ได้ข้ออ้างสำหรับเตรียมปฏิบัติการทหาร โดยไม่ต้องผ่านประกาศสงครามจากสภาคองเกรส 2 เดือนต่อมา สหรัฐรายงานการโจมตีเรือในทะเลแคริบเบียนและมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก 9 ครั้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 37 คน การโจมตีครั้งแรกเกิดวันที่ 2 กันยายน 2025 ทรัมป์ระบุว่าเรือที่ถูกทำลายนั้นเป็นเรือค้ายาจากเวเนซุเอลา แม้ไม่มีหลักฐานชัดเจน คลิปถูกเผยแพร่ทันทีผ่านบัญชีเป็นทางการของทำเนียบขาว การโจมตีชุดถัดมา วันที่ 15 19 3 14 16 17 21 และ 22 ตุลาคม มีประเภทเดียวกัน กล่าวหาค้ายา ขาดการตรวจสอบ และไม่เคยเปิดเผยข้อมูลผู้เสียชีวิต เสียงคัดค้านดังขึ้นในสภาคองเกรส วุฒิสมาชิกทิมเคนและแจ็ครีดตั้งคำถามถึงฐานกฎหมายของปฏิบัติการ แรนด์พอลกล่าวหาว่าทรัมป์ทำสงครามโดยไม่มีประกาศสงคราม สหประชาชาติก็วิพากษ์วิจารณ์หนัก มองว่าสหรัฐละเมิดหลักอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศ ในการากัส รัฐบาลมาดูโรออกมาตอบโต้ กองกำลังอาสาสมัคร 8 ล้านคนถูกระดม การฝึกซ้อมใหญ่ถูกจัดทั่วประเทศ และการเตรียมป้องกันชาติถูกยกระดับ สถานการณ์ระอุเมื่อ 26 ตุลาคม 2025 เมื่อเครื่องบินขนส่งรัสเซีย อวิคานซิโตรทานส์ IL-76 TD ลงจอดในภารกิจฉุกเฉิน ทันทีเกิดการคาดเดาว่ามันบรรทุกระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธยุทธทากติกจากรัสเซีย ชี้ชัดว่ามอสโกกำลังเสริมพันธมิตรสำคัญในละตินอเมริกา ช่วง 60 วันที่ผ่านมา สหรัฐระดมกำลังทางการทหารรอบเวเนซุเอลาอย่างมหาศาล เรือพิฆาตเอจิส 3 ลำ พร้อมเรือยกพลขึ้นบก 2 ลำ รวมกำลังนาวิกโยธินประมาณ 6,000 นาย คุมพื้นที่ในแคริบเบียน ในอากาศ ฝูงบิน F-35B ประจำการในเปอร์โตริโก เครื่องบินทิ้งระเบิด B-1B Lancer บินต่ำใกล้ชายฝั่งเวเนซุเอลาโดยปิดทรานสปอนเดอร์ และเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐลาดตระเวนใต้น้ำ ทั้งหมดตอกย้ำความพร้อมของวอชิงตันสำหรับการโจมตีรวดเร็ว ในขณะที่สหรัฐสะสมกำลัง การากัสตอบโต้ด้วยการสร้างโล่สงคราม ยุทธศาสตร์ป้องกันแบบองค์รวม เพื่อต้านแรงกดดันจากภายนอก นิโคลัส มาดูโร รวมการระดมกำลังครั้งใหญ่ สู่โซนป้องกันแบบบูรณาการ ออกแบบให้จำกัดการปฏิบัติการของกองทัพต่างชาติ และเพิ่มต้นทุนของการแทรกแซง รัฐบาลเปิดปฏิบัติการ Independence 200 ในลากัวและคาราโบ เสริมกำลังบริเวณสนามบิน ท่าเรือและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ หน่วยทหารถูกย้ายไปที่สนามบินนานาชาติไมเกเตีย ให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์โลจิสติกส์และป้องกันภัย ระบบป้องกันภัยอากาศบุก M2E ถูกติดตั้งใกล้การากัส แนวกีดกันทางรถถังและจุดยิง สร้างแนวป้องกันรอบเส้นทางสู่เมืองหลวง กองทัพอากาศเวเนซุเอลาอวดฝูงบินซู 30 MK2 ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือ KH-31 ความเร็วถึง 3.5 มัค และยิงได้หลายร้อยกิโลเมตร การซ้อมรบของซู 30 กับ KH-31 คือสัญญาณเตือนชัดว่า เวเนซุเอลาพร้อมโจมตีเรือรบต่างชาติจากระยะไกล และเสริมโซนป้องกันการเข้าถึง มาดูโรยังอ้างว่ามีการกระจายแมนแพดอีกลา 2 นับพันชุดทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มความเสี่ยงต่อเครื่องบินเล็กและโดรน ขณะที่บุก M2E ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันระดับกลาง แม้จำนวนจริงตรวจสอบไม่ได้ แต่คำประกาศนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือกดดันทางการเมือง รัฐมนตรีกลาโหม เวลาดิเมียร์ ปาดริโน ย้ำว่ากองทัพพร้อมหลบหลีกและตอบโต้ภัยคุกคามทางขนาดใหญ่ รวมถึงปฏิเสธการมีส่วนร่วมของ CIA และการเคลื่อนไหวของสหรัฐ ที่เขามองว่าเป็นการยั่วยุ ฝั่งพลเรือน รัฐบาลระดมกองกำลังอาสาสมัครโบลีวาเรียนนับล้านคน เพื่อเป็นกำลังสำรองและรักษาความปลอดภัยของเมือง นานาชาติตอบสนองทันที รัสเซียประณามสหรัฐ มองว่าเป็นการโจมตีโดยไร้หลักฐาน ประธานาธิบดีโคลอมเบีย กุสตาโว เปโตร ปฏิเสธแรงกดดันจากสหรัฐ กล่าวว่าการโจมตีเพื่อนบ้านเพื่อแย่งน้ำมันเป็นเรื่องไม่มีศีลธรรม จากเอเชีย จีนก็ประณามการสะสมกำลังของสหรัฐ ระบุว่าเป็นภัยต่อเสถียรภาพภูมิภาค ท่ามกลางกระแสโฆษณาชวนเชื่อ เสียงฝ่ายค้านกลับสร้างความปั่นป่วนเพิ่ม มาเรีย คอรินา มาชาโด ผู้นำฝ่ายค้านที่ถกเถียงและผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ จุดชนวนความเดือดร้อน หลังประกาศสนับสนุนสหรัฐและอิสราเอลอย่างเปิดเผย เธอยังให้คำมั่นว่าจะย้ายสถานทูตเวเนซุเอลาไปเยรูซาเล็มหากขึ้นอำนาจ ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการยอมจำนนต่อตะวันตก คำประกาศนี้ก่อให้เกิดข้อกล่าวหาว่า เธอเป็นหุ่นเชิดของ CIA และมอสซาด ใช้เพื่อเขย่าเวเนซุเอลาจากภายใน ท่ามกลางความตึงเครียดที่เข้มข้นขึ้น นักวิเคราะห์ประเมิน 3 แนวทางที่อาจเกิดขึ้น การปะทะจำกัดตามชายแดนและแคริบเบียน สงครามใหญ่ที่ดึงชาติต่างๆ เข้าร่วม หรือการคลี่คลายผ่านการไกล่เกลี่ยของรัสเซียและจีน แต่ด้วยถ้อยคำแข็งกร้าวจากทั้งสองฝ่าย เวเนซุเอลาราวกับยืนอยู่ริมหน้าผาของประวัติศาสตร์ของตนเอง ของดี